กินไหมกินหนมไหม กินป่ะ จะกินหนมเหรอ เอาป่ะ เอาไหม กินไหมมาก็เลย อยากกินก็เดินมา เดินมาเลยอยากกินหนม มาเร็วๆ เอาไหมนี่ เอาไหมนี่มากินหนมนี่ไม่เอาไม่เอาไม่ทะเลทลายมานี่ ทำไมกินข้างนอกไม่กินนะ ฮะต้องมากินข้างใน ขนมใคร ขนมใคร เงียบเหงาเลยวันนี้เขา ชอบไปนอนแอบอยู่ข้างบนไม่ได้กินขนมหลายวันละ มันนั่นหมดแล้วลูก เมื่อวานพ่อมาพ่อไม่ป้อนเหรอ <laughs> พอแล้วเหรอ ไปละกินเสร็จแล้วก็ไปละ ไปไหนขึ้นข้างบนเหรอ กินเสร็จขึ้นข้างบนเหรอ
แมวอยู่คนเดียว
ไปละไปละไปแล้ว ตุกตุยตุกตุยไปแล้ว จะเอ๊ะให้แอบอยู่ตรงนี้ กินแล้ววิ่งหนีเลย เรียกตั้งนานไม่ลงมา พ่อมาพ่อก็ไม่ป้อนหรอกเมื่อวานน่ะ เสียงออดดังสามรอบสี่รอบในยานไปลบอยู่ขุนสันสาม ข่วมยาน ไปละ อยู่ข้างบนนั่นแหละแม่ไม่อยู่หรอกแม่ไปเที่ยวนอนดีแต่ละวันเนี่ย สามสิบสองท่า ลืมตาขึ้นมาดูแล้วก็หลับต่อ จะส่งไปประกวดแชมป์เลยเอาไหม มีความสุขแท้ ชีวิตเอาแต่นอน กลางคืนเที่ยวกลางวันนอน พลิกไปท่าใดก็อยู่ท่านั้นแหละ แขนนี่เหยียดไปทางไหนก็อยู่ตรงนั้นขาเหยียดไปตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ลักษณะการนอน